หวัดดีครับเพื่อนๆ เมนูมื้อเที่ยงในชั่วโมงเร่งด่วนกับอาหารจานด่วนวันนี้ ก็เป็นข้าวผัดหมูไข่ดาวพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆ ครับ ก็เริ่มต้นเราก็มาเชือดเนื้อหมู เนื้อหมูเราเชือดให้เป็นชิ้นหั่นบางๆ อย่าให้หนา เพราะว่าเดี๋ยวมันอีแข็ง แล้วก็มาซอยหัวเทียม ซอยให้ละเอียดให้บางๆ แล้วก็มาหั่นผักรอไว้ ผักนี้ก็เป็นผักกวางตุ้ง ต้นอาจจะเล็กอีกนิด เพราะมันเป็นผักปลอดสาร หมายถึงสารอาหารครับ ฝานเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อน ตอกไข่ใส่ลงไป ทอดไข่ดาวเตรียมไว้รอก่อนครับ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมู ผัดไปผัดมาให้พอใกล้ๆ สุก อย่าเพิ่งสุก ตามด้วยไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย และหลังจากนั้นก็เทข้าวที่เราอยากกินเท่าใดเราก็ใส่ลงไปเท่านั้น แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วดำ แล้วก็ผงปรุงรสคนอร์ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้า ตอนนี้เราผัดให้นานนิด พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ผักกวางตุ้งที่เราฝานเตรียมไว้ เทลงในกระทะครับ ได้เวลาครับ ตักข้าวผัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันครับ
อร่อยแหละที่มันหอมนะ
เวลาครับ มาหั่นมะนาว เอาสักซีกพอ เราเอาข้าวผัดมา แล้วก็บีบมะนาวลงบน แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นสักขีดสักหุย คลุกใส่หน้าไข่ดาวที่ทอดเตรียมไว้ตอนแรกครับ เอามาโปะหน้า ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวอีกสักทีครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว เมนูมื้อเที่ยงวันนี้ก็เป็นข้าวผัดหมูไข่ดาว พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเพื่อนๆ มาขึ้นเที่ยงบ้านผมครับวันนี้ ในเวลาชั่วโมงเร่งด่วน ช่วงพักเที่ยง ก็ต้องคู่กับอาหารจานด่วน ทำอะไรที่กินง่ายๆ ทำง่ายๆ ประหยัด มาครับเพื่อนๆ กินข้าวบ้านผม